ำนวนมากในทุกจังหวัด รวมทั้งจังหวัดสงขลาด้วยนะครับ มาตรการวันนี้ที่พี่น้องสื่อมวลชนหลาย หลายท่านเป็นห่วงว่าเราได้ดำเนินการไปถึงไหน ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อระดับจังหวัดนะครับและที่ประชุมก็ได้มีการ พูดคุยถึงมาตรการที่เราจะกระตุ้น ให้พี่น้องประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการระมัดระวัง ตนเองนะครับด้วยการเข้ามารับวัคซีนเข็มสามซึ่งทางรัฐบาลได้มีความห่วงใยแล้วก็จัดวัคซีนมา ให้กับจังหวัดสงขลาเป็นจำนวนมากซึ่งเพียงพอกับพี่น้องประชาชนที่ ครบในการรับวัคซีนเข็มสองไปแล้ว ซึ่งข้อมูลการรับวัคซีนเข็มหนึ่งเข็มสองนั้นเนี่ยผมยืนยันว่าขณะนี้เราทะลุเป้าไปไกลมาก นะเข็มหนึ่งถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนี่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไปละ แล้วก็เข็มสองนี่ก็ประมาณ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในเข็มสามนั้นเนี่ยก็ยังอยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราตระหนักก็คืออยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยปลอดภัยนะว่าถ้าท่านสามารถ เข้ามา รับวัคซีนเข็มสามแล้วเนี่ย ในช่วงที่โควิดโอมิครอนกำลังระบาดรุนแรงนี่เนี่ยนะในปริมาณที่สูงขึ้นทุกวันเนี่ยท่านก็จะปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ ฉะนั้นมาตรการที่เราอยากจะกระตุ้น การ การมีส่วนร่วมแล้วก็สร้างความตระหนักนั้นก็คือการออกมาตรการบางมาตรการนะซึ่งในที่ประชุมก็ได้มีการพูดคุยกันว่าควรจะมีมาตรการ ในการร่วมกิจกรรมทุกประเภทเนี่ยต้องกำหนดให้ อย่างน้อยเข็มสามถึงจะร่วมกิจกรรมได้หรืออย่างน้อยก็เรื่องของการมีการตรวจ เอ ที เค หน้างานนะ และอีกมาตรการหนึ่งก็คืออยากจะให้ผู้ที่เข้ามาในพื้นที่จังหวัดสงขลานั้นเนี่ยโดยเฉพาะมาจากต่างจังหวัดจังหวัดอื่นๆนั้นเนี่ยได้ตระหนักเช่นเดียวกันก็เลยโดยการที่จะมีจุดตรวจจุดสกัดที่จะกั้นไม่ให้ตรวจสอบให้คนที่ไม่รับวัคซีนเข็มสามเข้ามาในจังหวัด นั่นคือเป็นการพูดคุยนะครับ แต่ในรายละเอียดเนี่ยยังมีข้อปฏิบัติข้อยกเว้นอีกมากซึ่งยังไม่สามารถลงลงได้นะในเชิงปฏิบัติดังนั้นผมเองก็เลยให้ทางทีมสาธารณสุขและผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปพิจารณาดูว่า ในกรณีเข็มสามนั้นเนี่ยถ้าเราจะบังคับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยทุกกรณีเนี่ย มันจะมีผล กระทบมากน้อยขนาดไหนนะแล้วก็ถ้าเราจะทำจริงเนี่ยต้องมีข้อยกเว้นกี่ประการบ้าง ดังนั้นในข้อสรุปเรื่องนี้ก็ยังไม่มีประกาศจังหวัดอย่างเป็นทางการที่จะนำมาบังคับใช้ในวันที่หนึ่งเมษายน แต่ว่ากระแสการรับรู้กระแสการ เข้าใจก็ไปในทิศทางที่ท่านทั้งหลายพอทราบเข้าใจว่า เอาจังหวัดสงขลาผู้ว่าไม่ให้เข็มสามไม่ให้เข้าจังหวัดอะไรก็ว่ากันไปผมก็ ก็เข้าใจครับว่าบางทีการสื่อสารเนี่ยอาจจะตีความกันไปได้ใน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 ทางที่ที่คลาดเคลื่อนในบางประการ แต่เจตนาของจังหวัดสงขลานั้นเนี่ยขณะนี้เรายังไม่ได้มีประกาศบังคับใดๆออกมาในเรื่องเข็มสามนะครับ เราเพียงแต่ต้องการให้การรับรู้เรื่องของเข็มสามนั้นเนี่ยเป็นวงกว้าง แล้วก็ไปในทั่วทุกจุดทุกกิจกรรมทุกพี่น้องประชาชนทุกฝ่ายเลยว่า อยากให้คนสงขลาเนี่ยได้ป้องกันตัวเองนะโดยเฉพาะคนของเราเนี่ย เราเราต้องต้องทำให้ได้เข็มสามนะคนคนที่เข้ามาก็พยายามที่จะทำอย่างไรไม่ให้ให้เขาได้ตระหนักเรื่องนี้ นะครับสรุปว่าในวันที่หนึ่งเมษายน ถ้ามาตรการยังไม่ชัดเจนในเรื่องเข็มสามที่จะทำให้ท่านทั้งหลาย นั้นแล้วเนี่ยก็คงฝากมาตรการป้องกันตัวเองกันแล้วกัน ไว้ก่อนนะแล้วเราก็จะพยายามหามาตรการที่ที่จะทำให้การแพร่ระบาดลดลงไปนะครับผมก็หวังว่ามาตรการเข็มสามนี้คงคงได้รับการชี้แจงตามนี้ครับขอบคุณครับ
ที่เป็นสีแดงกับสีส้ม นะครับคือต้องใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ย นะมาตรการที่ดีที่สุดก็คือวัคซีนเข็มสาม นะครับวัคซีนเข็มสามนะครับเพราะว่าในกลุ่มหกศูนย์แปดอายุหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยถ้าติดเชื้อนะครับนะอาการจะเป็นแรง มันถ้าได้วัคซีนสามเข็มเนี่ยนะครับนะอันนี้จะป้องกันได้มากเลย นะครับซึ่งในส่วนระดับประเทศเราก็เห็นนะครับตอนนี้จะมีนะนโยบายออกมาก็คือเซฟหกศูนย์แปด นะครับที่ท่านรองนายกนะครับท่านอนุทินนะครับก็เมื่อวานก็ได้แถลงข่าว นะครับเซฟหกศูนย์แปดนะครับ เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายวัคซีนเข็มสามเนี่ยตอนนี้เป็นนโยบายผมบอกเลยว่า ดีที่สุด นะในการป้องกันนะกลุ่มกลุ่มหกศูนย์แปดที่ที่ ที่จะติดเชื้อนะครับ